เกริ่นคร่าวๆก่อนว่าพี่ป๊องอ่ะเขาซื้อเหมือนเป็นแฟลตอยู่ที่นี่ก็เหมือนแบบถ้าเทียบกับใครคือเป็นคอนโดแหละ อยู่ที่ Archway Station ก็ข้างหลังนี้ เดี๋ยวล่มอ่ะข้างหลังนี้ตรงนั้นเป็น station Archway เลย แล้วก็รอบๆนี้ก็จะมี Starbucks มี Co-op มี Post Office ใส่ location ค่อนข้างดี แล้วก็มี Subway ด้วย ก็เดี๋ยวเราพาดูบรรยากาศรอบๆเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะพามาดูกันว่าหนึ่งห้องนอนจะเป็นยังไงบ้าง เราก็จะมีการพูดคุยกับพี่ป๊องว่าแบบขั้นตอนการซื้ออะไรยังไงคร่าวๆให้รู้เบื้องต้นเผื่อใครสนใจที่จะซื้อ property ที่นี่เนาะไปดูกันดีกว่า ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนี่อยู่ข้างบน ก็เมื่อกี้ก็คือเขาก็จะถามเลขห้องเราแล้วเขาก็จะกด call ขึ้นมาให้ แต่ทีนี้คือ พอไม่มีคน call ให้เขาก็เลยมาส่งเราที่ลิฟต์แล้วก็ให้เราเดินมา เห็นผมอันนั้นไหมนี่ถึงแล้ว Hi this is ปอง พี่ปอง แล้วก็แฟนพี่ปองมิเกเล่
เลือกที่มีระเบียงใช่ไหมเพราะว่าอยากแบบชอบอยากย่างบาร์บีคิวอะแล้วอยู่ๆก็ได้รับอีเมลแบบห้าม
ห้ามใช้เป็นเตาๆแบบนี้หรอ
ถ้าเป็นไฟฟ้าก็ไม่ได้ เสียใจปะล่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจซื้อบ้านที่นี่อะไรอย่างนี้ดีกว่า
เพราะว่าถูกกว่าเช่า หนึ่ง
อืม
รายเดือนนะสำหรับสองคนนะแบบเช่าที่นี่ที่เราเคยเช่าก็แบบเดือนหนึ่ง1,000 ปอนด์ก็แชร์นะ อันนี้ถูกกว่าเดือนหนึ่งประมาณ600 ปอนด์แบบ mortgage repayment นะ ก็เลยคิดว่าซื้อดีกว่าอย่างน้อยก็แบบจ่ายเงินแต่ละเดือนก็คือจ่ายเพื่อ ได้บ้านเป็นของตัวเองอะไม่ได้จ่าย
แล้ว process มันยุ่งยากไหม
จริงๆทุกคนนะคิดว่ามันยุ่งยากแต่เราว่าไม่ยากถ้าวางแผนแบบเราก็ search แบบเยอะๆว่ามันมี scheme อะไรบ้างที่นี่มันก็มี scheme แบบเยอะอะเนาะมี Share ownership help to buy มีหลายอย่างเราก็ดูแบบเราจะเอาอันไหนแต่แบบตอนที่เราเลือกเราเลือก
อืม
help to buy ต้องเป็น first time buyer แล้วก็เหมือนกับ help to buy อ่ะมันจะเขาจะจ่ายให้เราถ้าในลอนดอนอ่ะก็คือเขาจะจ่ายเขาเรียกอะไรช่วยจ่าย 40% maximum แต่ว่า property ต้องไม่เกิน600,000 ปอนด์
อืม
ถ้า outside London คือเขาจะจ่ายให้ 20% property ต้องไม่เกิน600,000 ปอนด์เหมือนกัน แล้วคือ ในเงินนั้นที่เขาจ่ายให้อ่ะ เราไม่ต้องเสียดอกเบี้ยไป5ปีก็คือภายใน5ปีอ่ะเราสามารถ save เงินเสร็จแล้วก็จ่ายคืน government
เอาอีกก็ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยเลย
ตอนครบ 5 ปีไม่ต้องเสียดอกเบี้ย5ปีแต่คือแค่ 40%ส่วนที่เหลือเราต้องจ่ายเองอีก
เป็นเงินสด
60% สิ่งที่เราต้องจ่ายอันหน้าคือ เขาเรียกว่า deposit แบบขั้นต่ำ5%แต่ว่าจะพูดมากกว่านั้นก็ได้เราจ่าย 10%
เหมือนแบบวางเงินดาวน์ซึ่งเราวางเท่าไหร่ก็ได้แล้วก็ลดระยะเวลาที่
ใช่ใช่ใช่ขั้นต่ำคือ 5%แล้วก็ที่เหลือก็กู้ ก็ได้ แต่ว่าจะกู้มากกว่าคือมันจะมีแบบ trick ส่วนที่ tricky ก็คือแบบตอนที่กู้อะถ้ากู้คนหนึ่งก็ต้องดูรายได้นู่นนี่นั่นแล้วมันจะมีแบบที่นี่มันจะมีสูตรว่าแบบถ้ารายได้เท่านี้ คุณจ่าย mortgage เท่านี้ maximum mortgage ที่คุณได้ต้องไม่เกินเท่านี้ คือไม่เกี่ยวกับเงินเดือนเลยนะ
อืม
คือเงินเดือนอะ อาจจะกู้ได้มากกว่านั้น อาจจะกู้ได้ถึงแบบ400,000 500,000แต่ว่าเพราะว่าเขาจะมีแบบ percentage ของ Help to Buy scheme ของ scheme เนี่ยที่แบบมันจะจำกัดว่า เฮ้ยอยู่แบบอยู่ใน Help to Buy scheme เขาไม่เหมือนที่ไทยที่ไทยแบบมีเงิน
อื ม
ปุ๊บปุ๊บกู้ถึงแม้ว่าจะผ่อนไป 80%ของเงินเดือน ก็โอเคแบบปล่อยผ่อนไปให้คุณตายไป แต่อันเนี้ยมันจะมีต้องบอกว่า
อืม
เฮ้ยไม่ในรายได้ประจำเดือนคุณได้เท่านี้ คุณจ่าย mortgage เท่านี้คุณต้องเหลือกิน เหลือใช้เหลือ
เหมือน
แบบใช้จ่ายเท่านี้ 40%ประมาณนั้นแบบเหมือน mortgage ต้องไม่เกิน 40%ประมาณเราดูที่เราดูอะคือแบบ เราไม่ต้องการอะไรใหญ่มาก งบเราก็แบบจริง ๆ ตอนที่ดูก็ดูก่อนว่าแบบโอเค ด้วยเงินเนี่ยรายนู่นนี่เราจะซื้อได้ถึงเท่าไหร่
อืมอืม
ซึ่งมันก็จะ scope มาแล้วว่าเฮ้ย property เราไปวิวได้อะมันมีอะไรบ้าง ก็จะดูแค่ property lens นั้นว่าแบบโอเค ถ้าทำเลนี้ได้สองห้องนอนไกลหน่อย ถ้าทำเลนี้ได้ห้องนอนหนึ่ง อะไรอย่างงี้ก็ต้อง weight ดูว่าแบบเฮ้ยอันไหนชอบมากกว่า ใน Help to Buy มันจะมีแบบ site แล้วก็บอกว่า แบบ developer คนไหนอยู่ใน scheme บ้างแล้วแต่ละ
อืม
developer อะมี property อยู่ตรงไหนบ้าง แบบมีโครงการไหนบ้าง เราก็เลือกจากอันนั้นดูทำเลว่าแบบเฮ้ยใกล้ไกลแค่ไหนอะไรเงี้ย แล้วมันจะมีบอกว่าแบบ มีห้องว่างอะไรกี่ห้องในตึกอย่างเงี้ย เราต้องดูแปลนของแต่ละห้องว่าแบบเฮ้ยเราชอบหรือเปล่าอยู่ชั้นไหนยังไง เราก็คิดว่าแบบ ยังไง location ก็สำคัญ ถ้าสมมติว่าจะขาย จะ เช่าในอนาคตอะไร
พี่ปอง consider หลักๆอันดับแรกคือแบบ range ของราคาก่อนปะแล้วค่อย location
ใช่ ราคาก่อน
เหมือนดูราคาแล้วดู location
ใช่ราคาเหมือน narrow down ค่อยๆ filter อย่างหนึ่งคือถึงแม้จะมีงบเท่านั้นน่ะ
อืม
สิ่งที่ต้องระวังเลยอะก็คือ มันจะมีแบบ เขาเรียกว่ารายจ่ายแบบลับๆ ที่แบบเพิ่มเยอะมาก
อืม
มันจะมีค่าแบบ stamp duty
อืม
ซึ่งบาง property อ่ะ บาง developer เขาจ่ายให้ไปแล้วก็จะมีแบบเออจ่ายแล้วโอเค แต่ถ้ายังไม่จ่ายอ่ะ ต้องเผื่ออย่างน้อยๆ มันขึ้นอยู่กับตารางเมตรขึ้นอยู่กับราคา
มันเป็นเปอร์เซ็นต์มันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ขึ้นอยู่กับราคาบ้านว่าเลน
เออ ใช่คือนั่นน่ะต่างหากใช่
ราคาบ้านเท่าไหร่
เราก็ต้องจ่าย solicitor แบบ
อืมอืมอืม
กฎหมาย เพราะว่าที่เนี่ยมันไม่เหมือนที่ไทยว่าแบบเฮ้ยดาวน์แล้ว you โอนเงินแล้วจบ มันต้องโอนเงินไปให้ตัวกลางซึ่งเป็นนักกฎหมาย ที่เขาจะเป็นคนทำสัญญาติดต่อกับ
อืม
เจ้าของโครงการแล้วก็แบบทำทุกอย่างให้เรา
อย่างงี้พี่ปองมีวิธีเลือก solicitor ยังไง
เซลล์ของที่เนี่ยคือ Savills
อืมซาเวล
เออแล้วเขาก็เหมือนกับเราเลือกคือเราจริงๆถ้าไปเลือกถูกเนี่ยก็ได้แต่ถ้าเราเลือกคนที่รู้งานคือคนที่ทำมาแล้วอยู่ในตึก Savills
อืม agent ของ Savills เป็นคนแนะนำ solicitor คนนี้ให้
แนะนำ เขาทำให้คนอื่นเหมือนกันคนที่ซื้อ buyer ห้องอื่นอะไรเงี้ยที่อยู่ในตึกเราก็แบบโอเคก็ง่ายเขารู้ว่ามันเป็นที่ไหนไม่ต้องมานั่งคุยว่าแบบเฮ้ยตึกอยู่ที่นี่นะใครเป็น developer ใครนู่นนี่นั่นมันไม่ใช่แบบของใหม่อะไรเงี้ย
อืม
mortgage lender ก็เหมือนกันเราก็ใช้แบบ ใช้ mortgage advisor จากที่ Savills เป็นคนแนะนำอันนี้มันเป็นโปรของ first time buyer ใช่ปะเหมือนเป็นแพ็กเกจของ first time buyer ถ้าสมมติว่าเราสามารถซื้อด้วยชื่อคนคนเดียวได้อะก็ซื้อด้วยชื่อคนคนเดียวเพราะว่าถ้าเราซื้อแบบ next property อะเราจะย้ายอะมันก็เหมือน เรามีเราที่ยังเป็น first time buyer ที่เรายังใช้แบบสิทธิ์อย่างอื่นได้ซึ่งไม่รู้สิทธิ์ไหนจะเข้ามาในอนาคต
ก็ เหมือนอารมณ์แบบรถคันแรกนะ
เออ
ก็ต้องเอาชื่อคนที่ยังไม่เก็บไว้ก่อน
เออ เอ เออก็คือถ้ามันไม่จำเป็นต้องใช้สองคนเพื่อซื้อ property อ่ะก็ใช้ชื่อเดียวก็ได้
อืมอืมบริษัทก็
เจ้าของบริษัทอะยากกว่าทุกเรื่องยากกว่าเพราะว่าแบบต้อง submit หลายอย่างอ่ะเหมือนรายได้มีแบบเงินเดือนมี dividend มี
แชร์นู่นนี่นั่น
นู่นนี่นั่นซึ่งแบบต้อง submit รายได้หลายอย่างแต่แบบถ้าแต่ว่าบาง lender เขาจะดูแค่ self assessment
อืม
ก็แค่นั้นจบแล้วประเด็นคือเขาจะดูของปีที่แล้วด้วยอันนี้คือ annoying เพราะว่ามันกลายเป็นว่าถึงปีนี้มีรายได้เพิ่มขึ้นนู่นนี่ได้ dividend เยอะเพิ่งได้แต่ว่า submit self assessment ตอนเดือนมกราเขาก็จะดูของแบบ3ปี แบบ previous แบบ 3 years ที่เป็นแบบตอนนั้นซึ่งก็ annoying แต่ก็
อืม
whatever นั่นแหละแต่ต้องเผื่อเงินอย่างน้อยๆแบบ20,000แล้วว่า20,000สำหรับค่าจิปาถะแบบ stamp duty stamp duty ค่านักกฎหมายเฟอร์นิเจอร์
เลือก developer อ่ะ
เออ
พี่ปองมีวิธีดูไง
เราเลือกเราไปดูหมายถึงว่าเราไปวิวอันเนี้ย คือโปรเจกต์แรกของเขาเว้ยเราไม่มี reference แต่ว่าเราไปดูแบบ
อ่าไม่
countryside countryside ดี what it like which one did we hate the like
They were like really bad.
worst one ever.
Yeah.
Bad in term of what?
The sale,
The sales assistant. <laughs>
yeah, sale person is just bad.
อืม
Like they kind of like they say something like, "Oh, you didn't book," like
The with the tree like
Yeah,
yeah, so you better come back. Like, come on, guy, like your building is in the worst location ever
yeah.
and you're being such an idiot. So I was like,
อืม
no. And the thing is like we went to view a couple of them, so a few of the same developer,
อื ม
and they have the same mindset.
โอเค
It's just like Treat us like we gonna buy, we just bringing you money, like what do you want?
อืม แล้ววิธีที่จะเลือกหมายถึงว่าแบบเนื่องจากว่าพี่ปองเป็น architect มาก่อนก็คือจะรู้เรื่องแปลนเรื่องอะไรเงี้ยอยากให้แบบแนะนำนิดนึงว่าเออสมมติว่าเลือก
เออ เออ
developer เสร็จปุ๊บ location
อืม
หาตัวเองให้เจอแล้วว่าอยู่ตรงไหนอยากอยู่ตรงไหนยังไงแล้ว
อืมอืม
consider อะไรมากกว่ากันเป็น criteria หลักแล้วก็รองลงมาน่าจะเป็นตัวห้องตัวตึกที่เป็น developer แล้วตัวแปลนตัวอะไรเงี้ย
อืม อืม
มีวิธีแนะนำหรือว่าวิธีดูไหมว่าแบบ mood ประมาณไหนถึงจะโอเค
เราอะหลีกเลี่ยงแบบ free form โค้งทุกสิ่งมีบางตึกที่แบบเซลล์เป็นแบบ free form เฮ้ยตั้งเตียงไม่ได้เลยอะไรเงี้ยห้องนอนอย่างน้อยต้องมีแบบ3
อืม
เมตรอะ3 เมตร3 เมตร3 เมตร 50แบบคือไม่งั้นมัน ไม่มีที่อะไรเงี้ยไปดูเลยอะก็ดีที่สุดเพราะบาง developer อะลงแปลนก็จริงแต่ไม่ได้ลงเฟอร์นิเจอร์แปลนก็คือเป็นห้องอะแล้วก็
อืม
คนมันก็ไม่รู้สเกลว่าแบบเฮ้ยมันได้หรือเปล่าให้หน้าต่างเยอะๆดีสุดเพราะว่าลอนดอนร้อนเนาะหน้าร้อน
อืมอืมอืม
แล้วก็แสง เออก็ดีสุด ซื้ออย่างเงี้ยน้องหมีก็จะซื้อบ้านก็จะ feel แบบ เออจริงๆมี hidden แบบ
อืม
เยอะที่แบบเอาไม่ได้เผื่อตังค์ตรงนี้ไว้เลยอะไม่รู้ว่าต้องจ่ายอันนี้ด้วยอะไรเงี้ย
แต่จริงอันนี้เป็น choice เป็นแบบเป็นสิ่งที่สำคัญแหละเพราะว่าไม่ว่าจะแบบจะซื้อจะเช่าอ่ะมันบางคนลืมคิดถึง hidden cost แบบค่าน้ำค่าไฟภาษีหรือว่านู่นนั่นนี่อ่ะซึ่งมันแบบ
จริง จริงจริงจริง จริง council tax เอก council tax ต้องดูด้วยว่าเขตอยู่ที่แบบไหนเป็น
อืม
rank อะไร
เหมือนแบบอยากให้คนเข้าใจ
อืม
ภาพ property ที่นี่เยอะขึ้นเพราะอันนี้ก็เป็นทั้งหมดของที่อยากให้มาดู mood ของบ้านพี่ปอง
บ้านก็รกอะวันนี้ขอโทษนะ
เออจริงๆมันก็ไม่ได้รกมากก็มีปาร์ตี้มีบรรยากาศให้ดูแหละก็เป็นอยากจะให้มาดูว่าแบบ mood ของอีกแบบหนึ่งแหละเป็น property อีกแบบหนึ่งจริงๆที่นี่ก็มีปล่อยเช่า
มี
ราคาประมาณเท่าไหร่
ห้องละ week ละ400 400ปอนด์ก็ราคานี่อยู่นะราคา
อืม อ่ะสมมติถ้าใครสนใจแบบอยู่ประมาณนี้อารมณ์แบบนี้ mood ประมาณนี้ก็อยู่ที่ประมาณ400ปอนด์จะได้มีไอเดียคร่าวๆแต่ก็อย่าลืมว่า400 ปอนด์
สูง อืม แต่ว่าแบบ 30 วิถึงถูกนะ
แต่อย่าลืมว่า400ปอนด์ก็ยังไม่รวมค่าน้ำค่าไฟ
ไม่รวม
และให้ทุกคนแบบเห็นภาพแหละไม่ว่าจะทั้งมาเช่าหรือว่ามาซื้อที่นี่ก็ทุกอย่างก็จะเป็นรายละเอียดประมาณนี้ก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ
อืม
BACCOM London Accommodation Review ว่าเราจะพาไปดูที่ไหนเราจะพาไปดูที่ไหนกันต่อก็ฝากติดตามด้วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe บ๊ายบายค่ะ ลาไปก่อน <laughs> สวัสดีค่ะ